I have potential to this here. Yeah, have potential to this here. The night is perfect for crying out loud. Late night, and you don't text and no call. Alright, I'm gonna act on my own.
โดยตัวของฝ่ายชายนะครับตัวของแซคเนี่ยเขาเคยเป็นอดีตทหารในกองทัพ
ใบปลิวคนขายของกระทรวงมาถ้าไม่ใช่แบบพ่อแม่ลูกเหมือนอย่างใครหลายๆคน แต่สิ่งที่เติมเต็มรสชาติของทั้งคู่กลับเป็นมาห้ามปรามเขากลับวิ่งไปหยิบอาวุธมาข่มขู่แขกทั้งสองคนพร้อมทั้งตะโกนว่าสมุดสแกรปบุ๊กของภรรยาของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหนใครเป็นคนเอาไปขณะเดียวกันนะคะเอลิก้าเนี่ยก็ใช้โทรศัพท์จากบนบ้านโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจทันที
นั้นเนี่ยมันก็คงจะเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเทศกาลที่มีคนพลุกพล่านเต็มไปหมด ถ้าเกิดว่าทำมาเนาะคืออะไรต่อมีอะไรมันก็เต็มไปหมด แถมเบนเนี่ยก็
เธอมีใจ คำว่ารัก ใช่ ไหม ไม่ว่าเมื่อไร
นั่นนี่โทรหาพ่อบ่นี่
ยัง
รู้ว่าการแอบชอบใครสักคน มันทำให้เรารู้สึกดีมากๆเลยนะ เราว่าบางที
ยังไม่กล้าทำ
ประตูไปครับงานนี้เสียบเท้าขวาครับ
แปลกใจผู้นี่ล่ะผู้ใดเป็นคน
Oh my god.
ครับก็谢谢今天你们来看
What? อืม
เฮียกลัวหนูก็โดนมีดบาด อยู่ไปก็เป็นภาระเฮีย ก็ทำไม
แล้วก็
ใช่
ยิ่งใหญ่ขึ้นมานำประเทศเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่สอง
ซึ่งสงครามโลกครั้งที่ จากฆาตกรคนเดียว ซึ่งจริงๆเนี่ยน่าสนใจว่าเขาไม่ได้ลงมือคนเดียว อีกจุดที่น่าสนใจก็คือจริงๆอ่ะเขามีแฟนเป็นผู้ชายซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ถูกต้องสงสัย คือแฟนเขาก็ถูกต้องสงสัยว่ามีส่วน
เวลาที่พาเด็กหลอกลวงเด็กมาเนี่ยก็คือมีคนรักอยู่แล้วด้วย
ใช่
เป็นของตัวเอง รับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ถึง 3 เมษายนนี้
หอมกลิ่นกาแฟแท้ๆ รสชาติก็กลมกล่อมไม่เหมือน
10 ปีที่ผ่านมาผมมาจบมันด้วยกันได้
มาแล้ว
คุณเอเจนซี่
เร็วเข้า
ขอบคุณนะคะ
สมบัติ
แกโชคร้ายนะที่เจอฉัน ความชั่วทั้งหมดที่แกก่อไว้จงสำนึกผิดซะ ไม่เคยรักตั้งแต่แรกแล้ว
200,000 บาท โทรเลย 02 248 9114
มาเลยมาเลยกับข้าวเต็มโต๊ะเลยลูก
โตเป็นหนุ่มแล้วหลานยาย
What?
หลังเนี่ยรู้สึกมันเบลอสมองไม่ได้จำอะไรก็ไม่ค่อยได้ ตัวเลขผิดพลาดไม่ได้
ไม่ได้ผิดไม่ได้
อันนี้มันรู้สึกเลยนะว่ามันเปลี่ยนไป คือความจำสั้นลงส่วนหนึ่งก็คืออาจจะพักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอด้วย
ใช่เลยค่ะพักผ่อนน้อยคือพอมันความจำสั้นมันเครียดไงพอทำงานถ้ามันผิดพลาดไม่ได้